สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศ วันนี้วันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับ แจ้งข่าวอสมครับ รับค่าบริการ สองพัน บาท สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกแปด นี้ หักฌกสอสมเท่าไหร่ดูรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทย สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด เขาได้ขึ้นข่าวทางเว็บไซต์สมาคมฌกสอสมเรานำมาอ่านต่อให้พี่น้องอสมฟังดังต่อไปนี้ครับ ผลการประชุมคณะกรรมการ สมาคมฌกสอสมเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับ ถ้ามีสมาชิกเสียชีวิตหนึ่งรายเขาจะหักจากคนที่ยังมีชีวิตอยู่ไปช่วยนี่ หัก สามสิบเจ็ด สตางค์ต่อการช่วยผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ ปัจจุบันมีสมาชิก หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสองพันสี่สิบ คนนะครับ เสียชีวิต ที่จะหักเงินไปช่วยรอบวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้จะหักเงินไปช่วยนะครับ จำนวนสมาชิกเสียชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะครับ หักไปช่วยรายละ สามสิบเจ็ด สตางค์ ก็เป็นเงินที่จะหักจากสมาชิก สิบห้า ธันวาคมนี้ สี่ร้อยสามสิบสามจุดสองเจ็ด บาทนะครับ นี่ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนหักยอดนี้ครับ ใครค้างจ่ายเดือนก่อนหักหลายยอดกว่านี้ตามเดือนที่ตนเองค้างนะครับ ถ้าหากว่าหักจากสมาชิกได้ครบทุกราย หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสองพันสี่สิบ รายนะครับ ถ้าหากวันที่ สิบห้า หักได้ครบทุกราย เขาจะโอนให้ทายาทเขาจะโอนให้ทายาทผู้เสียชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนี่โอนครั้งเดียวไปเลยนะครับ ห้าแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ โดยจะโอนภายในไม่เกิน ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าหากว่าวันที่ สิบห้า ธันวาคม หัก สี่ร้อยสามสิบสามจุดสองเจ็ด จากสมาชิกได้ไม่ครบทุกราย เขาก็จะโอนครั้งที่หนึ่งไปก่อน โอนภายในไม่เกิน ยี่สิบห้า ธันวาคม หกแปด โอนเท่าที่หักได้ไปก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือจะตามหักจากสมาชิกแล้วโอนอีกภายใน เก้าสิบ วัน นับจากวันโอนครั้งแรกนะครับ แผนการหักเงินของสมาคมฌกสสมส่งให้ธนาคารธกสหักจากบัญชีธนาคารของสมาชิกนะครับ สิบห้า ธันวาคมนะครับ สมาชิกทุกคนนะครับที่เป็นสมาชิกสมบูรณ์แล้วจะโดนหักเงินไปช่วยเพื่อนเสียชีวิตนะครับ สี่ร้อยสามสิบสาม บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์นะครับ ทีนี้ กลุ่มอสมสมัครใหม่สมัครในเดือนพฤศจิกายนรับรองเป็นสมาชิก เก้า ธันวาคม แต่เป็นสมาชิกยังไม่สมบูรณ์ครบ สามสิบ วันจึงจะเริ่มคุ้มครองนะครับ เดือนนี้ สิบห้า ธันวาคมหักเฉพาะค่าสมัคร หนึ่งร้อย บาทนะครับหักครั้งเดียวจบไปเลยไม่ขังอีก แล้วก็ค่าบำรุงรายปีของปีหกแปด ยี่สิบห้า บาทนะครับ สมาชิกสมัครใหม่ปีแรกเขาหัก ยี่สิบห้า บาทนะครับ ปีต่อไปหัก ห้าสิบ บาทนะครับ อสมสมัครใหม่ สองพันสองร้อยหกสิบสอง คน สิบห้า ธันวาคมจะโดนหักเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ค่าสมัครและค่าบำรุงรายปีเท่านั้นนะครับ อีกกลุ่มครับ จะหักเฉพาะค่าบำรุงรายปีปีหกแปด ยี่สิบห้า บาท เป็นสมาชิกใหม่นะครับ ที่สมัคร คู่สมรสอสมและเจ้าหน้าที่ที่สมัครประมาณเดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็รับรองเป็นสมาชิกต้นเดือนกรกฎาคมแต่ว่าจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์หรือเริ่มคุ้มครองสาประมาณ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับหกแปดกลุ่มนี้มีทั้งสิ้น สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้า คนนะครับกลุ่มนี้จะโดนหัก ยี่สิบห้า บาทนะครับ หักเฉพาะค่าบำรุงรายปีปีหกแปดกลุ่มนี้เดือนหน้ากลางเดือนมกราคมหกเก้านะครับจึงจะเริ่มหักเงินช่วยเพื่อนเดือนแรกก็คือคู่สมรสที่สมัครประมาณเดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็เจ้าที่ที่สมัครประมาณเดือนมิถุนายนนะครับกลุ่มนี้จะโดนหักวันที่สิบห้าธันวาคมเฉพาะค่าบำรุงรายปีปีหกแปด ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้า คนครับ ทีนี้การหักย้อนหลังครับ เขาจะหักเฉพาะคนที่ เคยส่งเรื่องไปหักแล้วในเดือนก่อนๆแล้วยังหักไม่ได้นะครับวันที่สิบห้าธันวาคมใครค้างจ่ายเดือนไหนกี่บาทเขาก็จะหักเดือนนั้นร่วมด้วยในวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับก็มี ผู้ที่ค้างจ่ายพฤศจิกายนหกแปด สี่ร้อยเจ็ดจุดเจ็ดสี่ บาทนะครับมี สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คนนะครับจะหักวันที่สิบห้าธันวาคมนี้ด้วยนะครับ ตุลาหกแปดครับ สามเก้าห้าจุดสี่หก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คนครับกันยายนหกแปด สี่ร้อยแปดสิบสามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า คนสิงหาคมหกแปด สามร้อยเก้าสิบสาม บาทเก้าสิบสตางค์ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คนกรกฎาคมหกแปด สี่ร้อยสิบสี่บาทเก้าสิบหกสตางค์ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนมิถุนายนหกแปด สี่ร้อยยี่สิบสองบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ หนึ่งพันสองร้อยแปด คนครับพฤษภาคมหกแปด สามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทแปดสิบสตางค์ หนึ่งพันสามสิบห้า คนค้างเมษายนหกแปด สี่ร้อยห้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนมีนาคมหกแปด สามร้อยแปดสิบเก้าบาทหกสิบสตางค์ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก คนกุมภาพันธ์หกแปด สี่ร้อยสามสิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง คนมกราคมหกแปดครับ สามร้อยเก้าสิบสี่บาท หนึ่งพันสิบสาม คนธันวาคมหกเจ็ด สี่ร้อย สิบเก้าบาทหกสิบสตางค์ หนึ่งพันสี่สิบ คนพฤศจิกายนหกเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่งจุดหกศูนย์ เจ็ดร้อย คนตุลาหกเจ็ด สี่ร้อยเก้าบาทยี่สิบสตางค์ หกร้อยเจ็ด คนกันยายนหกเจ็ด สี่สี่สามจุดสองหนึ่งบาท หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด คนสิงหาหกเจ็ด สามห้าห้าจุดศูนย์หกบาท หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม คนกรกฎาคมหกเจ็ด สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบสองสตางค์ ห้าร้อยแปดสิบ คนมิถุนายนหกเจ็ด สี่ร้อยเจ็ดบาทห้าสิบสี่สตางค์ แปดแปดห้า คนพฤษภาคมหกเจ็ด สี่หนึ่งหกจุดห้าหกบาท ห้าสี่สาม คน เมษายนหกเจ็ด สามเก้าสี่จุดศูนย์หนึ่งบาท สามเจ็ดแปด คน มีนาคมหกเจ็ด สามแปดสามจุดสามห้าบาท สามสี่สอง คน กุมภาพันธ์หกเจ็ด สี่แปดสองจุดเก้าแปดบาท ห้าสองหก คน มกราคมหกเจ็ด สามห้าหกจุดเจ็ดบาท สองห้าแปด คน ธันวาคมหกหก สามหกห้าจุดสามหนึ่งบาท สองห้าแปด คน พฤศจิกายนหกหก สามหกเจ็ดจุดสามหก สองหนึ่งสอง คน ตุลาคมหกหก สามห้าเจ็ดจุดเก้าสาม สองร้อยยี่สิบสอง คน กันยายนหกหก สี่ร้อยยี่สิบห้าบาทสิบเจ็ดสตางค์ สองร้อยเก้าสิบหก คน สิงหาคมหกหก สามร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบสี่สตางค์ เก้าสิบเจ็ด คน กรกฎาคมหกหก สามร้อยหกสิบเอ็ดบาท ยี่สิบเอ็ดสตางค์ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน มิถุนายนหกหก สามร้อยเก้าสิบบาท สามสิบสองสตางค์ สามร้อยสิบ คน พฤษภาคมหกหก สามร้อยแปดสิบแปดบาทหกสิบหก สามร้อยแปดสิบแปดบาทหกสิบแปดสตางค์ สามร้อยสี่สิบหก คน เมษายน หกหก สามร้อยหกสิบห้าบาทเจ็ดสิบสองสตางค์สองร้อยแปดสิบหก คน มีนาคม หกหก สามร้อยยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์หนึ่งร้อยแปด คน กุมภาพันธ์หกหก สามสองสองจุดสี่ สิบเจ็ด คน นี่แหละครับ ใครค้างจ่ายเดือนไหนก็จะหักวันที่ สิบห้า ธันวาคมร่วมด้วยนะครับ ส่วนรายชื่อสมาชิกผู้เสียชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนแนบลิงก์ไว้ที่ คำอธิบายใต้คลิปนี้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ทาง YouTube นะครับ วิธีดูครับ ที่ใต้ชื่อคลิปนี้ YouTube นะครับ ที่ใต้ชื่อคลิปที่ที่คลิปนี้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ จะมีชื่อคลิปแล้วก็ยอดคนดูวันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปอะไรประมาณนั้นนะครับ ให้ไปกดที่ตัวหนังสือคำว่าเพิ่มเติมที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็จะ เข้าไปเห็นลิงก์ ก็กดลิงก์ตรงนั้นก็จะมีรายชื่อสมาชิกเสียชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนดาวน์โหลดไปอ่านได้นะครับ ในขณะที่ใครที่ดูทาง Facebook เราจะแนบลิงก์ไว้ที่ชื่อโพสต์เลยนะครับ กดแล้วก็จะสามารถดาวน์โหลดรายชื่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ผู้เสียชีวิตไปอ่านดูได้นะครับ ทั้งหมดคือข่าวอสม สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด นำมาบอกวันนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ